พี่การันตีตรงนี้เลยนะแมนยูคืนนี้ไม่มีทางคาบ้านแน่นอนเพราะอะไรเพราะแมนยูเตะนอกบ้านแฮ่ล้อเล่นล้อเล่นวันนี้นะครับแมนยูเตะเร็วครับเจอฟูแล่มพี่จะบอกตรงนี้นะฟูแล่มเนี่ยฉายาเขาบอกเป็นเจ้าสัวแต่เจอแมนยูวันนี้พี่ใช้เป็นยาจกซูเลยเฮ้ยแมนยูวันนี้เลิกเล่นแล้วครับเลิกแบบว่าคอนเทนต์ละเข้าสู่โหมดจริงจังแล้วนะเพราะว่าแมนยูตั้งหน้าตั้งตานะครับนะแล้วก็ตั้งใจนะครับที่จะไปเก็บชัย3คะแนนให้ได้นะครับ3คะแนนวันนี้นะครับพี่บอกเลยนะมันกองไว้ที่สนามฟูแล่มแล้วนะครับรอใส่กล่องของขวัญรอให้แมนยูเนี่ยเพียงแค่ไปแกะโบแกะริบบิ้นนะครับเปิดแล้วก็เอา3แต้มเนี่ยนะครับใส่เป๋ากลับบ้านฟูแล่มวันนี้กูจะตบให้เป็นปลาแล่มเลยรูปเกมนะฮะไม่ต้องบอกครับแมนยูวันนี้นะครับแน่นอนตัวหลักๆเริ่มทยอยกันกลับมาแล้วนะครับฉะนั้นเน้นมากเป็นพิเศษครับทรงอาจจะไม่ต้องเน้นสวยมากแต่แน่นอนครับแมนยูเน้นผลเน้นแต้มเน้นชัยชนะเน้นเรียกความมั่นใจและจะเน้นต่อจากนี้นะเวลาแมนยูไปเยือนใครเนี่ยจะเอาให้คำว่าคาบ้านเนี่ยไปโยนใส่คู่ต่อสู้ทั้งหมด มันจะเป็นอย่างนั้นเพราะแมนยูเนี่ยไม่เล่นแล้วไม่เอาฮาแล้วแต่เอาจริงจังดูได้เลยสวยน้องลาสมุทฮอยลุนนะพี่บอกให้ตรงนี้นะต่อให้นูนเยสกักโปเนี่ยมันยิงกันไปนานแล้วนะครับวันนี้น่าจะเปิดสกอร์แรกก่อนครับเปิดหัวเปิดจุกเปิดซิงนะฮะประตูแรกและเดี๋ยวมันจะไหลมาเป็นน้ำจับตาดูน้องมันให้ดีในวันนี้มาแน่ๆครับเกมฟูแล่มเนี่ยแหละ ประตูแรกในฟรีเมียร์ลีกที่รอคอยจะมาในวันนี้พี่การันตีพี่พูดตรงนี้นะครับดูปากพี่ไว้ชัดๆเลยนะลาสมุทฮอยลุนจะยิงฟูแล่มเพื่อเปิดซิงในวันนี้และก็จะไหลยาวๆต่อเนื่องต่อให้ก่อนให้มัด2เหมือนเดิมนูนเยสกักโปตราบใดยังไม่จบฤดูกาลเดี๋ยวน้องมันจะแซงพวกมึงให้ดูเฮ้ รอดูได้เลยส่วนแมนยูนะครับทุกๆคนก็จะเรียกฟอร์มเช่นกันนะฮะวันนี้จะฉายแสงนะครับฟูแล่มวันนี้ทำได้แค่เพียงเอา3แต้มเนี่ยวางไว้ที่ในสนามเมื่อให้แมนยูเนี่ยเดินหยิบใส่เป๋ากลับบ้านเตะในวันนี้เตะแค่เป็นพิธีแมนยูจะชนะไหมชนะอยู่แล้วคอนเทนต์ไม่เน้นแล้วแต่พวกกูจะเน้นยิงประตูพวกพี่จะยัดเยียดคำว่าคาบ้านเนี่ยให้ฟูแล่มในวันนี้คำว่าคาบ้านมันจะไปอยู่ทีมคู่แข่งแมนยูทั้งหมดต่อจากนี้ฟูแล่มทุกวันเป็นเจ้าสัวแต่วันนี้เจอแมนยูคือยาจกฟูแล่มวันนี้กูจะตบให้เป็นปลาแล่มเลยจะไป